มีเด็กเติมน้ำปลาให้ด้วย วันนี้ดีใจจังเลย นะคะ ถ้าใครรู้ว่ามันชื่อดอกหรือว่าต้นว่านอะไรช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ
เย้ แม่ดูปลาคาร์ฟสิ
นะคะต้น
แม่ครับดูปลาคาร์ฟสิ
ฮะ สวยจัง
เติมน้ำ
แม่ให้อาหารแล้วนะ หนูไม่ต้องให้แล้วนะ
น้ำหนูเติมน้ำให้เบาปลา ปลาครับ เติมน้ำให้ปลาอยู่
ต้นมะเขือก็มีลูกนะคะ หลายลูก ต้นแคก็มีดอก เฮ้ย ถั่วแปบออกลูกแล้วค่ะ นี่ ยายเปงเปิดไว้ให้ ยายพนาปลูกไว้ให้ มีลูกแล้ว ต้องดูดอกมัน มีดอกก็มีลูก เนี่ย ต้นแปบ ต้นถั่วแปบ ต้นถั่วแปบมีลูก พามาเก็บผักสวนครัวข้างรั้วค่ะ แม่อยู่ข้างบ้านครับ
ปิดน้ำให้หน่อย
ฮะ
ปิดน้ำให้หน่อย
ทำไมไม่เดินมาปิดเองอ่ะ มาช่วยแม่ถือผักหน่อยแล้ว
เราบอกว่าปิด
เยอะเลยค่ะ กำหนึ่งเลยค่ะ ทำกับข้าวได้สบาย เป็นเกล็ดหิมะเลยใช่ไหม ว้าว ยกขึ้นสิ ว้าว มามีทำให้ กัดเลย เอาปากไปกัดเลย ยกขึ้น
อืม มันยังไม่แข็งอ่ะ
อืม ปาด ย่อย
เข็ดฟัน
ติดฟัน
เข็ด
ทำยังไงถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มัน
อย่างนี้สิลูก
ไม่หนูจะเคาะมันออก
นี่วิธีเคาะ
อืมกระเด็นไปไหน แล้วแล้วหนูก็หาก้อนน้ำแข็งไม่เจอ
ละลายไวใช่ไหม
เอาไปไหนอ่ะเอาก้อนเอาก้อนน้ำแข็ง
ละลายหมดแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย เห็นไหม เนี่ย
จะกินน้ำแข็ง โอ้ต้องเอาไปแช่อีกนิดนึงแม่ไปเพิ่มให้ใหม่มา น้องนนท์
ครับ
วันนี้ระบายได้กี่แผ่นลูก
เดี๋ยวเอามาให้ดู
มาให้ดูหน่อยครับ
อันที่หนึ่ง โอ้ สามอันครับ โอ้ย
มีลายเซ็นด้วยนะคะท่านผู้ชม
สามอัน
ลายเซ็น
อันนี้ แม่ดูอันนี้ก่อน
อือหือ ลายเซ็นค่ะ ลายเซ็น สุดยอด
เฮลิคอปเตอร์
นี่ก็ลายเซ็น เฮลิคอปเตอร์
แล้วก็รถถัง
เป็นรถถัง
และตอนนี้ก็กำลังระบายสีภาพใหม่โอ้ย นี่ อีก
ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ
บาย
ไม่ได้ไปเรียนซัมเมอร์ ไม่ได้ไปเรียนพิเศษ อยู่ที่บ้านกับแม่ก็
ไม่มีอะไรทำเลย มาจะทำแบบนี้แทน
แล้วทำอะไรอีก แม่ให้ทำอะไรอีก
คณิตศาสตร์ นี่
ไม่มีคณิตศาสตร์ในเนี้ย เอาภาษาอังกฤษก่อนละกัน
ใช่ภาษาอังกฤษ
คณิตศาสตร์อยู่ในเครื่องปริ้น
เหรอ
อืม เพราะว่ามันปริ้นใส่ reuse ไว้ อ่ะ
อันนึงได้แปดอันนึงได้สิบ
โอ้แม่ อันนี้
ได้สิบ
อ่าเป็นการแต่งประโยคนะคะ
อันนี้
ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้สิบ
ได้สิบ
โอเค
แต่นี้ได้แปด
แต่อันนี้ได้แปดใช่ไหม
ผิดสองข้อ
อันนี้ของระดับชั้นปอะไรเนี่ยลูก
ปสาม
ปสาม แม่ปริ้นมาจากในอินเทอร์เน็ตให้เขาทำให้ค่ะ โอเค อ่ะ ระบายสีต่อ
โอ้ย มาใกล้ๆ
อันนี้แม่เก็บลงกล่องนะ
แม่อันนี้เป็นสีเทานะ เทาแต่มันออกจะออกเป็นสีเหลือง
กิจกรรมประจำวันนะคะ แม่ลูก
วาดรูป เอ้ยระบายสี
สลับกันก็มีคณิต มีภาษาอังกฤษ มีศิลปะ มีภาษาไทย เอาละค่ะ สวยไหม สวย
มีอีกบ้านหนึ่งด้วย
อืม โอเค เดี๋ยวรอรับชม
การสิบ
รายการต่อไปว่าจะมีอะไรอีกนะคะ <laughs> เป็นแบบในหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ดูให้รู้เนาะ
เขียว
ไม่นั่งเขียนบนโต๊ะอ่ะลูก
ไม่เอาหนูอยากเขียนแบบนี้
อย่างนี้มันถนัดกว่าเหรอ
อือหือ ทำขอบก่อนจะได้ไม่ออกนอกเส้น
ต้องทำขอบก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เทคนิคเหรอลูก โอเค เสร็จแล้วบ้านหนึ่งหลัง อืม
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งหลังนะครับ
โอ้ สวยอะลูก อันนี้หลังใหญ่หน่อยใช่ไหม โอเค
ใช่
ลาดิฟโชตบันครับ และกำลังจะ touching หมายที่สี่ของอิหร่านครับ
ครับผม
มาวิส มาซ่าครับ
And the fourth rider from Iran team, about ten seconds between her and Natalie.
สูสีครับ นาตาลี น้องนาตาลีก็เป็น ยู
เป็น ยู ยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสามเหมือนกันและต้องต้องรีบไปที่สุดครับ
ครับ
เพราะว่าคนยังไงก็ต้องรีบส่ง
ไม้ที่ไม้สุดท้ายไปให้กับคุณสิริ
ไม้ต่อ
อืม
and she needs to hold the gap for the final rider คุณสิริ from Thailand cross country team,
จริ ง จริง
เป็นงานหนักของโตมอแน่นอนฮะแบบนี้
จริง
leading by Kazakhstan rider, followed by Itse from Japan. ผมเชื่อว่าไม้สุดท้ายโคเฮน่าจะเป็นตัวดาบสำคัญของญี่ปุ่นในการปิดเกมวันนี้ครับ
อืม ครับผม แต่มีคำถามมาว่าทำไมถึงเอาผู้หญิงแข่งกับผู้ชายล่ะครับ
เป็นประเภทคละรุ่นอายุด้วย
ครับ
ครับบังคับครับ You are watching the mountain bike Asian Championship twenty twenty Cross Country Team Relay which need to
แม่ทำอะไรเหรอ
<laughs> วันนี้ออกกำลังกายในบ้านค่ะ ไม่ได้ไปวิ่งข้างนอก โอเค ยุงกัด
แล้ว เริ่มแล้ว
วันนี้เราจะไม่กินข้าวนะคะ
นอกจากหนู
<laughs>
ใช่ไหม แต่หนูคงจะกินข้าวสายๆหน่อยเพราะหนูกินนมแล้ว ใช่ไหม
ตอนเย็นเขาไม่บอกว่าสายหรือลูกเขาบอกว่าค่ำๆกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ใช่ โอ้มาถึงมาทีเดียวหักเลยนะ แม่แหกดูก่อนว่ามันมีเม็ดไหม
อื้อหือ
แหกดูก่อน
มันกรอบกรอบนอกนอกนุ่มใน อันนี้ภูใหญ่มาก